สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ เหมาะกับทุกระดับนะคะ ตั้งแต่ง่ายสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนก็เรียนได้เลยนะคะ แล้วก็ไประดับที่ยากก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้จะมาสอนเชิงคำศัพท์นะคะ ก็คือใช้สำหรับในการเพื่อที่จะพูดถึงคุณสมบัติของตัวเองนะคะ เพื่อนำไปสมัครงานอ่ะอันนี้แบบง่ายๆนะคะ ย้ำก่อนว่าแบบง่ายๆ ก็เอาไปพูดก็ได้เอาไปสมัครงานใช่ไหมคะหรือว่าจะใช้ในงานเขียนก็ได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูหัวข้อก็คือ เขาเรียกว่า pour parler des qualités pour exercer un métier นะคะไปแบบช้าๆเนาะดูก่อนนะคะ หัวโอ้ยลดอ่ะ ดูนะคะ หัวข้อก็คือ เดี๋ยวจะได้ศัพท์จากหัวข้อด้วยนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าที่หมายถึงอะไรอ่ะ pour parler ใช่ไหมคะ parler แปลว่าพูดใช่ไหมคะ ทีนี้ parler de ก็คือพูดถึงนะคะ แต่นี้เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เป็นพหูพจน์อ่ะก็คือคุณสมบัติของตัวเราเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ มีหลายอย่างเราก็ใช้เป็น des นะคะ เพราะว่ามันคือ des เอ้ย de บวก les อันนี้คือจะพูดแล้วก็จะอธิบายไวยากรณ์แบบเบาๆไปด้วยนะคะ เผื่อใครฟังทันก็เป็นการ ทวนก็ได้เนาะอ่ะ ดูนะคะ pour parler des qualités นะคะ qualité qualité แปลว่าคุณภาพหรือว่า ในเชิงนี้ก็คือคุณสมบัติของเราใช่ไหมคะอ่ะดูนะคะ pour parler des qualités เพื่อที่จะพูดถึงคุณสมบัติของเราใช่ไหมคะ เพื่อ pour นะคะ ก็เพื่อไปทำอะไรล่ะ เพื่อไปทำงานนะคะ หรือไปประกอบอาชีพก็ได้อะคำว่าประกอบอาชีพนะคะ เราใช้ verbe ตัวนี้ได้เลยค่ะ exercer นะคะ exercer แล้วก็ un métier เดี๋ยวนะคะ ขอกะกล้องกันพอไหมเนี่ย เขียนตัวใหญ่แล้วก็เล็กลงเล็กลงอ่ะ métier อันนี้คือแค่หัวข้อนะคะ <laughs> คือมันสามารถแตกคำศัพท์มาได้อ่ะค่อยๆไปนะคะ ดูนะคะ ฟึบฟึบอ่ะ ทีนี้ <laughs> จะสอนแล้วก็ยังจะแยกโครงสร้างอันนี้อีกนะ <laughs> แป๊บนึงค่ะ ดูนะคะ parler des qualités ก็คือพูดถึงคุณภาพใช่ไหมคะ ถ้าซี่แตกออกมาเนี่ย คือมันก็มาจาก verbe parler de parler de แปลว่าพูดถึงนะคะ parler de quelque chose ใช่ไหมคะ พูดถึงอะไรเนี่ยค่ะ ทีเนี้ย อันเนี้ยมันก็มาจาก les ไงคะ les qualités เป็นพหูพจน์ พอ de บวก les ก็เท่ากับ de อ่ะ de บวกกับ les ก็ไปเท่ากับ des โอเคไหมคะขอแทรกไวยากรณ์นิดนึงเป็นการทวนเนาะ แล้วก็ exercer un métier นะคะ ก็อันนี้ก็คือแปลว่าประกอบอาชีพได้เลย เพราะว่า un métier แปลว่าอาชีพ ใช่ไหมคะหรือมีอีกตัวหนึ่งคำว่าอาชีพมีคำว่า un métier ที่เห็นอยู่เนาะ หรือว่า อะไรนะ <laughs> Une profession ใช่ไหมคะ une profession ก็แปลว่าอาชีพ เนาะอ่ะโอเค อ่ะต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวไม่จบ ทีนี้มาดูนะคะสำหรับวันนี้คำศัพท์ที่ซี่จะให้หรือสำนวนที่ซี่จะให้นะคะ จะประกอบไปด้วย verbe ทั้งหมด 4 ตัวนะคะดูนะคะ ขอทวน verbe ก่อน อันนี้คือสำหรับผู้ที่เข้ามาเรียนแบบพื้นฐานเลยด้วยเนาะก็ปนๆกันไปเนาะพื้นฐานกับระดับสูงอะไรเงี้ยก็จะซี่จะสอนแบบรวมๆกันไปเลยนะคะ ก็จะมีทวนสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานด้วยอ่ะ avoir être นะคะ มี1มี2นะคะ3ก็คือ verbe travailler ค่อยๆดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะแตกคำศัพท์ให้ยังไง และสุดท้ายนะคะ verbe savoir อ่ะประเด็นวันนี้นะคะก็คือซี่จะสอน โดยใช้แค่4 verbe นี้นะคะในการ4 verbe นี้ในการที่จะพูดถึงคุณสมบัติเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพ พูดถึงคุณสมบัติของตนเองอย่างเงี้ยค่ะ นะคะอ่ะทีนี้มาดูอ่ะอ่านตามนิดนึง avoir être travailler savoir นะคะอ่ะโอเค อ่านตามตรงนี้ด้วยนิดนึงนะคะ ทวนทวน pour parler des qualités pour exercer un métier อีกรอบนะคะ เป็นประโยคเลยนะคะ pour parler des qualités pour exercer un métier นะคะโอเค un métier une professeur ขอโทษไม่ใช่ <laughs> une profession อาชีพนะคะ ทั้งคู่เลยอ่ะต่อนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะไปดูคำศัพท์และสำนวนก็ต้องทวน verbe 4 ตัวนี้ก่อนนะคะ ขอเขียนตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เริ่มจาก verbe avoir เริ่มจาก verbe avoir นะคะ อ่ะพูดตามซี่ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเขียนให้ดูกระจายเลยนะคะ verbe avoir หรือกระจายไปพร้อมกันเลยก็ได้ถ้าคล่องแล้วนะคะ เริ่มนะคะ un deux trois j'ai tu as il a elle a nous avons vous avez ils ont elles ont ใช่ไหมคะอ่ะอีกรอบหนึ่ง j'ai tu as il a elle a nous avons vous avez ils ont elles ont นะคะ จบอ่ะทีนี้เขียนนิดนึง ที่เขียนตรงไหนดีเดี๋ยวนะคะ ขออ่ะเขียนตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวกระจาย verbe สักนิดนึงนะคะ verbe avoir นะคะ อันนี้ท่อง verbe ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูคำศัพท์และสำนวนนะคะ j'ai นะคะ tu as il a elle a อาจจะไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ เพราะอยากให้มันอยู่หน้าเดียวกัน แต่อาจจะไม่พอไม่เป็นไร j'ai tu as il a elle a แล้วก็ nous avons ใช่ไหมคะ vous avez ils ont elles ont อ่ะ จบนะคะสำหรับ verbe avoir อ่ะได้ละหนึ่ง verbe นะคะอ่ะต่อไปมาดู verbe être กันบ้างนะคะ verbe être อ่ะกระจายปากเปล่าก่อนนะคะ je suis tu es il est elle est nous sommes vous êtes ils sont elles sont อีกรอบนะคะ encore une fois je suis tu es il est elle est nous sommes vous êtes ils sont elles sont นะคะ ซี่ขอขยับขึ้นได้เลยไหมคะ <laughs> ขอขยับขึ้นแล้วกันเนาะตรงนี้จะไม่เห็นหัวนะคะไม่เป็นไรก็ถือถ้าใครจดก็คือจดแล้วเดี๋ยวขอขยับอย่างนี้แล้วกันนะคะ โอเคจะได้มีพื้นที่ อ่ะทวน verbe être ค่ะนะคะ ตรงนี้อ่ะ verbe être นะคะก็เป็น je suis ใช่ไหมคะ tu เดี๋ยวขอกะกล้องอ่ะโอเค tu es il est นะคะ elle est nous sommes นะคะ vous êtes ใช่ไหมคะ สุดท้าย ils sont elles sont นะคะจบอ่ะต่อไปเลยนะคะต่อไปอ่ะแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อไป verbe travailler นะคะ verbe travailler ตัวที่3อ่ะ verbe ตัวนี้ง่าย verbe ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ travailler แปลว่าทำงานใช่ไหมคะแปลว่าทำงานเป็น verbe กลุ่มที่เท่าไหร่เอ่ยอันนี้ง่ายเป็น verbe กลุ่มที่1นะคะอ่ะอันนี้เป็น verbe กลุ่มที่1นะคะซึ่งซี่สอนกระจายแล้วด้วยลองไปหาดูได้นะคะ สอนละเอียดนะคะอ่ะ verbe อะไรนะ verbe travailler นะคะอ่ะ verbe travailler อ่ะทุกขอโทษค่ะอ่ะทุกคนกระจายตามซี่ก่อนปากเปล่านะคะแล้วเดี๋ยวเราเขียนนะคะจะได้วอร์มเสียงไว้ด้วยอ่ะเริ่มนะคะ je travaille tu travailles il travaille elle travaille nous travaillons vous travaillez il travaille elle travaille. Encore une fois, 1, 2, 3. Je travaille, tu travailles, il travaille, elle travaille, nous travaillons, vous travaillez, il travaille, elle travaille นะคะอ่ะอันนี้ที่จะกระจายไปเลยนะคะจะไม่พูดเรื่องกฎเยอะเนาะเพราะว่าจะเหมือนพูดเป็นสรุปแล้วกันเพราะว่า ถือว่ากระจายได้แล้วนะคะอันนี้มาทวนๆถ้าใครยังไม่ทราบก็ย้อนดูคลิปได้นะคะการกระจายแบบกลุ่มที่1นะคะ หรือ ใครที่แบบว่ายังกระจายแบบไม่เป็นเพราะว่าเริ่มเรียนจริงๆแล้วมาเปิดเจอคลิปนี้นะคะขอขายคอร์สนิดนึงนะคะมีคอร์สพื้นฐานนะคะสอนอยู่ประมาณ 24-25 บทนะคะแบบว่าเป็นคอร์สเริ่มต้นนะคะละเอียดมากนะคะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ <laughs> แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรียนคอร์สพื้นฐานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยมาเรียนแบบตัวต่อตัวก็ได้นะคะค่อยติดต่ออีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> ระหว่างกระจายแบบนะคะเราพูดถึงคอร์สนิดนึงอ่ะต่อนะคะไม่มีอะไรเนาะตรงนี้ vous แล้วนะคะ ต่อไปสุดท้าย นะคะอ่ะระหว่างที่ซี่เขียนก็นั่งฝึกกระจายไปเรื่อยๆได้นะคะหมายถึงว่าอ่านออกเสียงไปเองเลยเนาะอ่ะ โอเค ดูนะคะอานาเซียอธิบายอีกนิดนึง verbe travailler เป็น verbe กลุ่มที่1ใช่ไหมคะอย่างที่ทราบ verbe กลุ่มที่1หรือยังไม่ทราบหรือทราบแต่ลืมverbe กลุ่มที่1เป็น verbe ที่ลงท้ายด้วย er นะคะ วิธีการก็คือ ตัด er ทิ้งประธาน je ตัด er ทิ้ง เดี๋ยวนะคะ ประธาน je ตัด er ทิ้งเติม e tu ตัด er ทิ้งเติม es อย่าบอกว่าตัด r แล้วเติม s ไม่ได้นะคะ มันจะผิด ให้ท่องตามกฎว่าตัด er ก็คือตัด er แล้วเติม es นะคะ il elle ตัด er ทิ้งเติม e ห้ามบอกว่าตัด r ก็พอไม่ได้ ให้ท่องตามกฎนะคะ มันมีผลต่อการท่อง verbe ต่อไปนะคะเชื่อขอให้เชื่อ <laughs> nous นะคะ ตัด er ทิ้งเติม ons vous ตัด er ทิ้งเติม ez ils ns ils pluriel elles pluriel ก็ได้นะคะ ตัด er ทิ้งเติม ent จบนะคะโอเคประมาณนี้ ทีนี้อ่ะต่ออีก verbe หนึ่ง verbe savoir แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูคำศัพท์และสำนวนแล้วนะคะ โดยใช้ทั้ง4 verbe ที่ว่ามานะคะอ่ะตัวที่เท่าไหร่ละ1 2 3อ่ะตัวที่4นะคะ verbe savoir verbe savoir เป็น verbe เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น verbe กลุ่มที่3นะคะอ่ะลงท้ายด้วย er ก็จริงไม่ใช่ ไม่ได้ถือว่าเป็น er นะคะ ถือว่าลงท้ายด้วย oer เป็นกลุ่มที่3 กลุ่มที่3ก็คือจำเอานะคะ ไม่ได้มีหลักการอะไร หลักก็คือไปฝึกท่องจำนะคะอ่ะเขียนตรงนี้เลยนะคะ verbe savoir ไม่ยากอ่ะทุกคนอ่านตามซี่ก่อนก็ได้เผื่อใครไม่รู้นะคะ Je sais, tu sais, il sait, elle sait, nous savons, vous savez, ils savent, elles savent. ขออีกหนึ่งรอบนะคะ Je sais, tu sais, il sait, elle sait, nous savons, vous savez, ils savent. ถึงไหนแล้วอะ elles savent นะคะ โอเค รีบรีบนิดนึง คือรีบแค่ตรงกระจาย verbe นะคะ เดี๋ยวตรงคำศัพท์เดี๋ยวจะสอนอ่านช้าๆนะคะอ่ะ Je sais เห็นไหมคะ ไม่ยาก Tu sais นะคะ il elle sait เหมือนกัน อ่านเหมือนกันทั้ง 3 ตัวแต่เขียนต่างกันแค่ il elle เติม t นะคะ เป็น it ไม่ใช่ es นะคะ ต่อไปเอา nous ตรงไหนดี เอาขอ nous ด้านข้างนี้ได้ไหมอ่ะ พอไม่เอ่ย ถ้าข้างล่างกลัวไม่ถึง อ่ะดูนะคะ nous savons, vous savez, ils savent, elles savent จบนะคะจำเอาอ่ะโอเค สรุปก็คือตอนนี้ทุกคนได้ทั้ง4 verbe แล้วนะคะ ได้ avoir, être, travailler, savoir นะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะใช้4 verbe เนี่ยในการพูดถึงคุณสมบัติของเรายังไงเมื่อเราไปสมัครงานนะคะ หรือว่าเพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำงานของเราอ่ะไปเลยนะคะ หน้านี้ซิเปลี่ยนไปเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันแบบง่ายๆ เริ่มจากอะไรก่อนดีซี่เริ่มจาก ขอเริ่มจาก être ก่อนละกันเนาะเพราะว่า être นี่จะคำศัพท์เยอะนิดนึงไม่ได้เยอะมากนะคะ แบบง่ายๆ แบบง่ายๆอ่ะตัวที่หนึ่งนะคะอาซี่เริ่มจาก verbe être ค่ะ พอทุกคนกระจาย verbe ได้แล้วใช่ไหมอ้าวไม่เห็น <laughs> verbe être นะคะ พอทุกคนกระจาย verbe être ได้แล้วนะคะ ก็มาดูกันเลยว่าจะท่องอะไรบ้าง สมมุติเราใช้แค่ประธาน je ใช่ไหมคะอ่ะ je suis ท่องเลยนะคะว่า je suis ดูนะคะ Je suis créatif นะคะ Je suis créatif ทีนี้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ Je suis créatif นี่คือสำหรับผู้ชายพูด ก็แสดงว่าหมายความว่าอะไรการที่จะบอกคุณสมบัติของตัวเองอะที่เป็น adjective หรือคำวิเศษอะก็ยังต้องถูกแบ่งเป็นชายและหญิง ถ้าใครงงดูใหม่นะคะ สมมุติถ้าซี่เป็นผู้หญิงตอนนี้อาจจะซี่บอกคำศัพท์ก่อนคำว่า créatif อะมันแปลว่าเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์หรือเป็นคนมีความ create มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อย่างเงี้ยค่ะ โอเคป่ะคะ ทีนี้ถ้าซี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ กล้องทำไม โอเค ทีนี้ถ้าซี่เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยซี่ก็ต้องบอกว่า je suis créative เข้าใจยังคะ คือตอนนี้ซี่เป็นผู้หญิงแล้วเวลาซี่พูดซี่ก็ต้องบอกว่า je suis créative เพราะว่าซี่ต้องใช้ adjective ที่เป็นฝั่งผู้หญิง แค่นั้นจบโอเคไหมคะ หรือเราจะท่องแบบนี้ก็ได้อะ il est créatif elle est créative ก็คือเขาเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ หล่อนเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์เห็นไหมคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็ต้องแบ่งตามเพศ นะคะ ถ้าผู้ที่เรียนตอนนี้เป็นผู้ชายพูดแล้วจะบอกว่าฉันเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ก็พูดไปบอกว่า je suis créatif นะคะ แต่ตอนนี้ซี่เป็นผู้หญิงซี่ก็บอกว่า je suis créative อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ได้คำศัพท์ไปเห็นไหมคะ ใช้กับ verbe être ค่ะ ง่ายๆ ก็จำไว้เลยว่า verbe être อะค่ะ มันจะตามด้วย adjective ถ้าใครรู้ adjective เยอะอะ adjective คืออะไรก็คือคำคุณศัพท์ หรือเขาเรียกว่าคำวิเศษก็ได้ในภาษาไทยใช่ไหมคะ หรือว่า เวลาอ่ะพูดถึงเอาง่ายๆก็ได้ adjective มันก็คือพวกเวลาเราบอก เขาเรียกว่าอะไรอะบอกไม่ว่าจะเป็นลักษณะร่างกายของเราใช่ไหมคะ สูงสูงต่ำดำขาวอะไรอย่างเงี้ย หรือ อ้วนผอม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของแบบว่า อ่ะสวยหล่อหรือพูดถึงอารมณ์ก็ได้อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์รื่นเริงจิตแจ่มใสก็ใช้กับ verbe être ค่ะแล้วก็พูดถึงคุณสมบัติก็เหมือนกันเห็นไหมคะว่าเป็นคน มีลักษณะนิสัยไงก็ใช้กับ adjective ได้เหมือนกันเอ้ยก็ใช้กับ verbe être ค่ะ อันนี้คือ adjective นะคะนี่อธิบายเฉยเนาะเผื่อใครไม่ทราบนะคะ อ่ะต่อ ทีนี้ใช้อันนี้ได้ละ je suis créative เนี้ยสมมุติเราไปสมัครงานใช่ไหมคะอาจจะสมัครงานด้านอะไรอ่ะ je suis créative อาจจะเป็น ก็ได้หมดอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะสมมติถ้าอยู่ต่างประเทศสมมติไปทำงานร้านอาหาร อาจจะเป็นแบบว่าอะไรอ่ะเป็น prep ใช่ไหมคะ พูดแล้วเดี๋ยวงงอีกเออมันแล้วแต่ว่าที่ไหนเขาใช้ศัพท์ไงเนาะอย่างสมมติที่เคยทำงานร้านอาหารต่างประเทศเงี้ยก็อ่ะไปช่วยเขาทำในเรื่องของการตกแต่งนั่นนู่นนี่ใช่ไหมคะอ่ะเราก็ถือว่าเราเป็นคนที่แบบว่า je suis créative นะอะไรอย่างเงี้ยก็ฉันเป็นคน ที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์นะอะไรเงี้ยจัดแต่งอะไรได้สวยงามก็ว่าไป หรือจะเป็นในเรื่องของเชิงของอ่ะทำงานแนว อะไรอะ ทำไมต้องมาพูดถึงภาษาไทยเยอะด้วยทำงานแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะตกแต่งดีไซน์เออคือมันได้หมดอะคำว่าความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มันอยู่ในทุกอาชีพอะซึ่งไม่พูดเยอะละนะคะเดี๋ยวมันจะออกนอกเรื่องเยอะเกินไป ประเด็นก็คือเอาไปใช้เลยนะคะอ่ะต่อไปพูดมากละต่อไปเป็นคนยังไงอีกนะคะศัพท์ง่ายๆ อันนี้คือเลือกศัพท์ที่ง่ายมานะคะ ต่อไป organiser ก็ได้ Organisé นะคะอ่ะตรงกันข้ามกับ verbe ไม่ใช่ ตรงกันข้ามก็คือผู้หญิงนะคะ ก็เป็น organisée เหมือนกัน แต่ผู้หญิงให้เติม e แค่นั้นนะคะ Je suis organisée ฉันเป็นคนที่จัดการอะไรได้เก่ง เป็นคนรู้จักการจัดการอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนที่แบบว่า organisé ก็คือเป็นคนที่จัดระบบระเบียบหรือจัดอะไรจัดการอะไรได้เก่งอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ท่องไปเลยว่า Je suis créative je suis organisée อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ขอเขียนตรงกลาง ถ้าเขียนตรงกลางหมายความว่าอะไรก็คือเป็นรูปเดียวกันนะคะ ทั้งชายและหญิงก็คือsociable อ่านตามนะคะ sociable แปลว่าเป็นคนเข้าสังคมได้เก่ง เป็นคนเข้าสังคมได้ดี อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าชอบเข้าสังคมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป อ่ะ อันนี้อีกก็ได้อ่ะเป็นคนที่ résistant นะคะ résistant ก็คือเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนแข็งแรง เป็นคนอึดถึกไม่ใช่แข็งแรงทนทานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะใช้กับกรณีกับแบบ อะไรอะใช้กับกรณีกับนักกีฬาก็ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติเป็นซี่ซี่ก็ถ้าเป็นซี่สมัยถ้าซี่อยู่เมืองนอกซี่ก็จะแนะนำตัวเองด้วยประโยคนี้เหมือนกันว่า je suis résistant เพราะว่าเคยทำงานต่างประเทศก็คือมันเหนื่อยมันค่อนข้างจะใช้แรงกายแรงงานอะไรเราเยอะใช่ไหมคะเราต้องเดินเราต้องอะไรเงี้ยถ้าเราทำงานในครัวหรือทำงานโรงแรมอะไรเงี้ยอ่ะก็เราก็present ตัวเองก็ได้ว่าแบบว่า je suis résistant นะอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เนาะอ่ะเขียนลงไปนะคะ résistant ผู้หญิงเติม e นะคะ ไม่ยากเห็นไหมคะเขียนเหมือนกันเลยผู้หญิงแค่เติม e อ่ะซี่ mark ไว้ตรงนี้ เอออันนี้เติม e อันนี้เติม e อันนี้รูปเดียวกันแต่อันนี้เปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ tif เป็น tive เนาะ อ่ะ ต่อไป เวลาพูดถึงการทำงานถามว่าเราต้องการคนแบบไหน เราต้องการคนที่แบบนี้แน่นอนว่า patient นะคะ patient แปลว่าอะไรเอ่ย ถ้าเป็นคำนามแปลว่าผู้ป่วย แต่ในที่นี้เป็น adjective นะคะ ก็แปลว่าเป็นคน มีความอดทนนะคะ เป็นคนอดทนใช่ไหมคะ เราก็ย่อม ถ้าเราเป็นนายจ้างเราก็ย่อมอยากจะได้คนที่แบบว่ามีความอดทนสูงอยู่แล้วนะคะ ต่อไปอ่ะอีกสัก 2 ตัวสำหรับ verbe être ค่ะนะคะ อีกสักตัวหนึ่งเอ้ยไม่อีก 2 ตัวอ่ะ cultivé นะคะ cultivé เป็นผู้หญิงก็ cultivée เติมเหมือนกันแต่เติม e เข้าไปนะคะ ก็ออกเสียงเหมือนเดิม ถามว่า être cultivé แปลว่าอะไรก็คือเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่มีการศึกษาได้รับการอบรมเลี้ยงดูมาอย่างดีก็คือเป็นคนมีการศึกษาอย่างนี้ก็ได้นะคะ je suis cultivé อย่างเงี้ยนะคะ je suis bien cultivé ฉันได้รับการศึกษาได้รับการอบรมมาอย่างดีเลยนะ ใช่ไหมคะ ต่อไปอีกสักตัวหนึ่ง สุดท้ายสำหรับ verbe être นะคะ ก็คือ adjectif ที่บอกว่า curieux นะคะ curieux ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ curieuse นะคะ curieuse curieux curieuse นะคะ ถามว่าแปลว่าอะไร ถ้าไปเปิด dictionnaire อย่างเงี้ย จะแปลว่าสอดรู้สอดเห็น แต่ห้ามแปลว่าสอดรู้สอดเห็น ให้แปลว่าเป็นคนที่แบบ ช่างเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบอยากจะอะไรอะชอบที่จะเรียนรู้อยากจะรู้นั่นรู้นี่รู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบแปลแบบสวยๆก็คือ เป็นคนที่ พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอยากรู้นั่นรู้นี่ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นเชิงบวกนะคะ อธิบายเป็น curieux curieuse ที่เชิงบวกนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอ่ะชอบไปจำเป็นแง่ลบว่า curieux curieuse แปลว่าสอดรู้สอดเห็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นแง่บวกก็คือ ชอบที่จะรู้นั่นรู้นี่เรียนรู้นั่นเรียนรู้นี่อยู่ตลอดเวลานะคะ ชอบรู้เรื่องต่างๆเนี่ยค่ะ เป็นแง่บวกนะคะ แง่บวก จบสำหรับ verbe être นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ ดูนะคะอ่ะอ่านอีกรอบนึงก็ได้ซี่จะอ่านเป็นเพศชายเพศหญิงแล้วกันเนาะแต่เวลาเราใช้เราก็ใช้เป็นประธาน je ไปเลย เช่นอ่ะถ้าซี่บอกว่าใช้ประธาน je คืออะไร สมมติถ้าเป็นผู้หญิงซี่ก็ใช้ฝั่งนี้ Je suis créative, organisée, sociable, résistant, patient, cultivée et curieuse เงี้ยค่ะ เวลาเราบรรยายใช่ไหมคะเราก็พูดไปเลยว่าฉันเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้และจบด้วยคำว่า et อะไร อย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ เราไม่ต้องพูดว่า je suis créative, je suis organisée, je suis sociable ไม่ต้องนะคะ พูดขึ้นมาประโยคเดียวพอว่า je suis ตืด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  et และลงด้วยอันสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ อ่านสักนิดหนึ่งนะคะจะอ่านเป็นคำศัพท์พอละอ่ะไม่เป็นไรเพื่อความรวดเร็ว être créatif créative organisé organisée sociable résistant résistant patient patiente cultivé cultivé ห่อปากหน่อยนะคะ curieux ห่อปากเหมือนกัน curieux เอ้ยขอโทษค่ะ curieuse นะคะ ถามว่าห่อปากคืออะไรตรงนี้นะคะ เสียงอืเห็นไหมคะมันเป็นเสียงอืมันก็จะเป็นกูกูทั้งคู่เลยนะคะ เนาะอ่ะซี่อาจจะสอนเร็วนิดนึงเพราะว่าซี่กลัวคลิปมันยาวเกินไปนะคะอ่ะไปต่อเลยนะคะ verbe être ไปแล้ว ต่อไปอ่ะขอฝั่งนี้ละกัน อันนี้ถ้าใครจดก็แคปไว้นะคะ กด pause อ่ะ ต่อไปมาฝั่งนี้ขอเป็น verbe avoir ละกัน verbe avoir ไม่เยอะค่ะ verbe avoir นะคะซี่เตรียมมาแค่ 2 ประโยคนะคะ เพื่อไม่ให้มันเยอะเกิน เพื่อไม่ให้มันคลิปมันยาว แค่นี้ก็ยาวแล้วอ่ะ verbe avoir ซี่บอกว่า ทุกคนก็ใช้ avoir เนี่ยนะคะ avoir แล้วอันที่หนึ่งก็คืออ่ะเขียนซ้ำก็ได้ avoir de เดี๋ยวกันนะคะ l'imagination นะคะ พอไปกระจายปุ๊บก็ไปกระจายตามประธานตัวเองไปเลยว่า j'ai de l'imagination j'ai de l'imagination ก็คือเป็นคนที่มีจินตนาการ ใช่ไหมคะมันก็เหมาะกับงาน อะไรที่มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมคะอย่างนั้นเนี้ย adjective อันนี้ก็มากันคู่ได้เลย แทนที่เราจะพูดว่า je suis créative ก็บอกว่า je ขอโทษค่ะ j'ai de l'imagination หรือจะพูดทั้งสองประโยคก็ได้ก็ไม่ผิด มันก็ขยายความเข้าอีกว่า je suis créative et j'ai de l'imagination เงี้ยก็พูดไปเถอะค่ะ <laughs> เนาะประมาณนี้นะคะ ต่อเลยต่อไปอ่ะ ยังคงอยู่ที่verbe avoir นะคะ ก็เป็น avoir des compétences ดูนะคะcompétences techniques เดี๋ยวนะคะ ซี่เขียนผิด technique ลืมแป๊บนึงนะคะ <laughs> technique et พอไหมเนี่ย artistique นะคะ อ่ะอันนี้ยาวหน่อย แต่ไม่ยากดูนะคะ ว่าไปใช้กรณีไหนได้ avoir des compétences techniques et artistiques ไม่ยากนะคะ ก็คือ avoir ก็แปลว่ามีใช่ไหมคะ j'ai แล้วก็กระจายไปเลยว่า j'ai des compétences des compétences แปลว่าทักษะ นะคะ อย่างกรณีเวลาไปสอบ DELF อย่างเงี้ยเวลาเราพูดถึงทักษะทั้ง 4 ทักษะเขาก็ใช้ des compétences quatre compétences ใช่ไหมคะ ฟังพูดอ่านเขียนอย่างเงี้ยค่ะเนาะทีนี้ถามว่าอันนี้ compétence ด้านอะไรก็คือด้านเทคนิค เทคนิคแล้วก็เกี่ยวกับการสร้างสรรค์เชิงศิลปะ ถ้าตีความเนี้ยอาจจะสื่อถึงคนที่จะไปทำพวก อาจจะเดี๋ยวนี้คนเขาชอบทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีใช่ไหมคะแบบว่าตัดต่อคลิปใช่ไหมคะอย่างนี้ก็ได้คำว่าตัดต่อคลิปคืออะไรอ่ะหนึ่งก็คือคุณต้องรู้เทคนิค ในการตัดต่อสองก็คือคุณก็ต้องมีความเป็นแบบมีความเป็นศิลปินก็คือแบบเฮ้ยจะตัดคลิปยังไงให้มันสนุก ที่ตีแบบนี้โอเคไหมคะก็ได้แต่ไม่ได้หมายถึงอาชีพนี้อย่างเดียวนะคะ ก็ไปสื่อถึงอาชีพอื่นๆก็ได้ที่มันมีในเรื่องของการใช้เทคนิคหรือว่าที่มันเกี่ยวโยงกับงานศิลปะงานเชิงความคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาบวกใช้ได้หมดเอามา merge กันได้หมดจะเอาอันนี้ใช้ประโยคนี้ประโยคนี้ประโยคนี้มาบวกประโยคนี้เวลาจะบรรยายตัวเองเงี้ยค่ะ อันนี้คือพูดถึงอ่ะหนึ่งสมัครงานสองเวลาไปสอบแล้วเขียนบรรยายก็ใช้ศัพท์อย่างนี้ก็ได้เห็นไหมคะ มันไม่ยากนะคะ เนาะอ่ะต่อไป ต่อไปอ่ะตัวที่สี่กับตัวที่ห้าให้อยู่ด้วยไม่หนึ่งสอง แล้วสามล่ะ โอเคสามอ่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะ มีสี่ตัวขอโทษเบลออ่ะตัวที่สามนะคะ เมื่อกี้verbe travailler กับ verbe savoir ใช่ไหมคะอ่ะ travailler ไม่มีอะไรค่ะเซี่ยวแบบง่ายๆ ก็คือท่องไปเลยว่า travailler นะคะ travailler en équipe ถามว่าอะไร อันเนี้ยแปลตรงตัวก็คือทำงานเป็นทีม นะคะ Je travaille en équipe ฉันทำงานเป็นทีม หรืออาจจะบอกก็ได้ว่า j'aime travailler en équipe ฉันชอบทำงานเป็นทีม หรืออะไรดีอะJe sais travailler en équipe ฉันรู้วิธีการทำงานเป็นทีมนะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่จะไปใช้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาถ้าเราเป็นนายจ้างเราย่อมอยากจะได้คนที่ทำงานเป็นทีมเป็นใช่ไหมคะ เพราะว่า มีคนหลายคนใช่ไหมคะ มันก็เก่งคนนั้นเก่งนั่นเก่งนี่อะไรเงี้ยมาอยู่ด้วยกันงานมันก็จะยิ่งก้าวหน้าใช่ไหมคะการทำงานเป็นทีมเป็นสิ่งสำคัญเนาะดังนั้นเราย่อมอยากจะได้คนที่ทำงานเป็นทีมนะคะ เราก็ไป present ตัวเองเลยว่า Je travaille en équipe นะคะ ฉันทำงานเป็นทีม ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 4 ก็สั้นๆ savoir นะคะ ขอโทษค่ะ verbe savoir ที่แปลว่ารู้หรือทราบใช่ไหมคะ verbe savoir แล้วตามด้วย écouter ได้เลยนะคะอ่ะécouter les gens savoir écouter les gens นะคะ ก็ไปกระจาย verbe เป็นของตัวเองว่าเป็น je sais écouter les gens ถามว่าแปลว่าอะไรก็คือ ฉันเนี่ยรู้จัก ฉันเป็นคนที่แบบว่าฟังคนอื่นเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะเรากระจายง่ายๆเลยว่า je sais นะคะ je sais เมื่อกี้สอนกระจายแบบด้านหน้าแล้วน้องไม่เขียนแล้วนะคะ je sais écouter les gens นะคะ ก็คือฉันรู้วิธีการที่จะฟังผู้คนหรือฉันเป็นคนฟังคนอื่นอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะนะคะ เวลาทำงานหลายคนใช่ไหมคะ เราต้องรับฟังความเห็นผู้อื่นใช่ไหมคะไม่ใช่เอาความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่เนาะกระจายแบบง่ายๆก็ได้ สมมติ travailler ถ้าซิไม่กระจาย travailler ก็ได้ซิก็เพิ่มแบบเข้าไปเป็น j'aime ก็ได้นะคะ ถ้าซิจะไม่บอกว่าฉันทำงานเป็นทีม แต่จะบอกว่าฉันชอบทำงานเป็นทีมใช่ไหมคะ ก็บอกไปเลยว่า j'aime แล้วก็ travailler ไปเลยนะคะมันก็จะมากับเรื่องพื้นฐานเนาะ verbe ตัวแรกกระจายตัวที่ 2 ไม่ต้องกระจายใช่ไหมคะ j'aime travailler en équipe นะคะ หรือตรงนี้นะคะอ่ะก็ท่องตามนี้ไปเลยนะคะ je sais เมื่อกี้กระจายแล้วเนาะ je sais นะคะ je sais écouter les gens จบนะคะ ได้แล้ว เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยสำหรับวันนี้นะคะ ค่อยๆไปฝึกท่องนะคะอ่ะทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบแป๊บเดียวเดี๋ยวจะอ่านนี้ให้ฟังนะคะ แต่ว่าขอทวนตรงนี้นิดเดียว แต่ตรงนี้ไม่อ่านละ ดูนะคะ ก็คือ pour parler des qualités เพื่อที่จะพูดถึงคุณสมบัติ pour exercer un métier เพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพนะคะ นี่คือหัวข้อ parler de นะคะ parler de quelque chose หรือ parler de quelqu'un ก็ได้ก็คือพูดถึงอะไร พูดถึงใครเป็นโครงสร้าง verbe นะคะ ท่องโครงสร้าง verbe ไว้เยอะๆนะคะ จะแต่งประโยคเก่ง un métier une profession แปลว่าอาชีพนะคะ แล้ว verbe วันนี้ที่สอนก็คือสอน4 verbe ตัวนี้เพื่อนำไปใช้ในการบอกคุณสมบัตินะคะ มี avoir être travailler savoir ไม่กระจายแล้วนะคะอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้จะอ่านตรงนี้ฟังหนึ่งรอบ พูดเร็วมากฟังทันไหมคะ <laughs> ขอโทษอ่ะจะไม่แปลแล้วนะคะ ขออ่านอย่างเดียวนะคะ être créatif créative organisé organisée sociable résistant résistante patient patiente cultivé cultivée curieux curieuse avoir avoir de l'imagination avoir des compétences techniques et artistiques travailler en équipe j'aime travailler en équipe อ่านเชื่อมนะคะ นิดนึงนิดนึง Savoir écouter les gens Je sais écouter les gens จบ โอเค หวังว่าจะชอบกันนะคะ ไปฝึกใช้นะคะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียนนะคะ ลองดูนะคะ ไปฝึกกันมานะคะ ก็ทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ยังไม่มีพื้นฐานนะคะซี่มีคอร์สนะคะ ราคา 1,500 1,000 เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ 1,000 ราคา 5,900 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเรื่องของพื้นฐานก็คือตั้งแต่คนที่ยังไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ แบบว่าไม่รู้อะไรเลยนะคะ ก็คือจะเรียนมาจนถึงของการฝึกแต่งประโยคได้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ มากกว่า 24 บท 24 25 26 บทเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนใครที่ติดต่อเรื่องคอร์สส่วนตัวเข้ามาอันนี้ขอพูดนิดนึงเนาะก็คือถ้าใครเริ่มเรียนพื้นฐานนะคะ แนะนำเรียนคอร์ส 5,900 ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมาต่อคอร์สส่วนตัวนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ